ก็สำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับ เราจะมีเกมที่จะต้องเจอกับ ทางด้านของสเปอร์นะครับผมที่ตอนนี้สเปอร์ก็อยู่อันดับที่ 2 นะครับ และเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่เราจะต้องไปเจอกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมก็วันนี้จะเป็นยังไง ก่อนอื่นจะเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต่อไปนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็ไปรับชมกันเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMeen นะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับซีซั่นของนัทเทิดอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็สำหรับเกมการแข่งขันวันนี้เราจะมีเกมที่จะเจอกับทางด้านของสเปอร์นะครับเราจะออกไปเยือนสเปอร์เนาะโอ้ยสเปอร์ก็คือที่1นี่โอ้โหแล้ว เราแข่งน้อยกว่า1แมตช์นะครับก็ถือว่า ต้องทำแต้มไล่ขึ้นมาแล้วแหละเดี๋ยวสเปอร์จะทิ้งเราไปครับถือว่าสเปอร์ปีนี้ก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากเลยนะครับสำหรับสเปอร์นะเดี๋ยวผมจะขอไปเช็คทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหน่อยนะครับว่าจะมีใครที่จะเจอกับใครบ้างนี่ฮะก็จะเป็นทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับเจอกับเอซีมิลานนะครับผมเชลซีครับเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับแล้วลิเวอร์พูลเจอกับบาร์เซโลนาครับเรอัลมาดริดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ถือว่าขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับแมตช์แรกวันนี้เราก็จะเจอกับสเปอร์นะครับผมแล้วเราก็ไปลุยกับสเปอร์กันเลยแล้วกันนะครับผม let's go
The title race is heating up between the top two.
และนี่ครับสนามสเปอร์สเต เดียมนะครับก็
Neither side can afford to lose today, as it could be calamitous for their season.
เป็นสนามเหย้า ของ ทางด้านท็อตแนม ฮอตสเปอร์นะครับวันนี้เรา
Stay with us. We'll have all the action for you live right here on EA TV.
ถือว่าเป็น ศึก ลอนดอน ดาร์บี้อีกหนึ่งเกมนะครับ ของนัทเทอร์ครับ เอาล่ะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สนาม
If you consult the history books, you'll see that these two London clubs were the first two from the city to contest an FA Cup final.
สเปอร์ สเตเดียม นะครับผม ก็วัน นี้เชลซีจะ ออกมาเยือน ทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับลูกทีมของนัทเทอร์วันนี้ก็มาในชุด
That was back in 1967.
ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ
Spurs and Chelsea. I'm Derek Ray. Go with this starting 11. Wojciech Szczęsny is the goalkeeper.
ก็ นี่ครับสำหรับรายนามตัวผู้
Milan Skriniar plays alongside Clément Lenglet in central defence.
เล่น 11 คนแรกของทางด้านสเปอร์ ครับ ก็มี
Pierre-Emile Højbjerg plays with Rodrigo Bentancur in the centre of midfield.
เปลี่ยนหลายตำแหน่งเหมือนกันนะสำหรับสเปอร์ครับ
And this is how it looks for Chelsea.
และ ทางด้านเชลซีของลูกทีมนา
Kepa is the goalkeeper. Hakim Ziyech plays with Christian Pulisic out wide.
เทิร์ดวันนี้ก็มาในระบบ 4-3-3 ครับ
And rather than use a strike partnership, they've gone with just the one player in attack.
วันนี้ เจ้าหนูฮอลก็ได้ลง ประจำ แดนกลาง คู่กับคริ สเตียนโควาซิชนะครับ เอาละครับเกม การแข่งขันครึ่ง
It should be a match to look forward to.
เวลาแรกเริ่มขึ้นครับ เชลซีจะบุกจากขวาไปซ้ายครับในชุดเกงสีน้ำเงินล้วนครับถุงเท้าขาว
Chelsea get it underway.
บอลเอาแล้วชีเวลให้ไม่ดีลูกนี้ติดคูลูเซฟกี้ให้แฮร์รี่เคนหลุดขึ้นมาเคนยกลูกนี้โอ้โหแล้วโดนเลยครับจังหวะแรก โอ้ลูกนี้เป็นความผิดพลาดของทางด้านเบนชีเวลครับแล้วเสียบอลให้คูลูเซฟกี้ตัดเข้ามาต่อให้แฮร์รี่เคนยกข้ามหัวของเกป้าเข้าไปครับโอ้โหแฮร์รี่เคนนี่ ถือว่าเหนือชั้นจริงๆครับ
I think he was the most surprised to hear that it's his 50th
โอ้แล้วเสียบอลไปครับเจ้าหนูฮอล
Well, in the modern
อยู่ที่แฮร์รี่เคน
a lot of matches, but of course, all that matters today
สอนแทงให้คูลูเซฟกี้หลุดมาแฮร์รี่เคนยิงลูกนี้โอ้โห8 นาทีโดนไป2ประตูแล้วครับเชลซี โอ้โหแล้วลูกนี้ความผิดพลาดของเจ้าหนูฮอลนะครับ พลาดให้กับ ซอนหนึ่งมินครับตัดบอลมาต่อคูลูเซฟกี้แล้วก็ เป็นแฮร์รี่เคนครับกดด้วยขวาลูกนี้เต็มข้อดีจัดๆครับเรียบร้อยครับชีเวลยังให้ไว้ไม่ได้ชีเวลต่อไปที่โควาซิตโควาซิตต่อไปที่เอ็นคุนคู ยิงขวาลูกนี้โอ้โหซันเชตนี่ยังเซฟไว้ได้ครับ เชลซียังบุกต่อเนื่องครับเตโกซิวะ ออกไปที่คริสเตียนปูลิซิตตบเข้ามาให้เอ็นคุนคู โอ้โหจนเสา เจ้าหนูฮอ เสียบอลอีกแล้วโอ้โหฮอ
Lost possession of the ball.
แล้วมาที่ แฮร์รี่เคนยกมาโอ้โหยังติดอยู่ที่โฟฟาน่าครับ แล้วยังได้อยู่ที่ทัตแฮมซัปเปอร์กดขวาลูกนี้ติดอยู่ที่โฟฟาน่าแล้วยิงอีกทีโอ้โหยังรับครับเกปา
Time whistle.
โปโลม้วนอยู่โอ้โหโปโล โอ้โหโปโลหลอกมา 2-3 คนแล้วโปโลเข้ากรอบจุดโทษ โปโลยังไงโปโลยกมาโอ้ยติดอยู่ที่เบนจีเวล
So it will be Wesley Fofana.
มาอยู่ที่ลิเจม
Successful player
ให้ที่ฮอล ต่อให้เมาส์ครับเมาส์ต่อให้มาที่เอ็นคุณคูลูกนี้ เอ็นคุณคูตัดมาขอสักหน่อยแล้วกันเอาแล้วครับไล่มาแล้วครับสำหรับคริสโตเฟอร์เอ็นคุณคู โอ้โหลูกนี้เมาให้มาดีครับแล้วเอ็นคุณคูใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับลูกนี้กดด้วยซ้าย ผ่านมือของทางด้านซัดเจตนี่เข้าไปครับไล่มาแล้วครับ2-1ครับสำหรับเชลซี ชีเวลต่อไปที่โควาซิต ให้ที่เอ็นคุณคู ยังไม่ได้ประตูที่2ครับ เคนต้องลงมาร่วมบอลต่ำเลยครับสำหรับเคนแล้วก็ยังได้อยู่แล้วแทงมาช่องนี้ให้กับฮอยเบีย โกดขวาลูกนี้โอ้ยเกือบโดนครับคานสนั่นหวั่นไหวไปเลยครับลูกนี้ แล้วไม่สนใจครับเชลซีสวนขึ้นมาที่ปูลิซิตให้ต่อมาที่เอ็นคุณคู เอ็นคุณคูออกมาที่ลิเจม เห็นเมสันเมามาแล้วเมสันเมา ซาเจนนี่ปัดไม่อยู่
Completely changed the equation.
เอาจนได้ครับสำหรับเจ้าหนูเมสันเมาส์ครับ
I think he did quite enough there.
นี่ครับลิเจ ไม่มาช่องนี้แล้วเมา
Got a touch on it, but in the end, he can't keep it out.
ตัด
He won't be happy with that.
1-2 แล้วยิงซ้ายโอ้โหซาเจนี่พยายามเต็มที่แล้วครับ แต่ว่ามันปัดไม่ออกจริงๆครับ โอ้โหบอลมันแรง เอาละครับแล้วถอดเจ้าหนูฮอลแล้วก็ฮาคิมซีเยกลงครับส่ง ไลฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็เป็นทางด้านของไคฮาเวตลงมานะครับ
So underway again, and it's a story of parity.
2-2 ครับเชลซี
2 goals apiece in this one. Premier League action coming up for you soon on EA TV.
ลิ เจมให้ไหวไม่ได้ก็ต้อง รอเพื่อนให้มาที่
It's Chelsea facing Bournemouth.
โอ้โหเมาให้ไม่ดีลูกนี้แล้วแฮร์รี่เคนโ อ้แทง
Great vision from Harry Kane.
ออกมาลูกนี้ คูลูเซฟกี้หลุดมาโอ้แล้วโดนจนได้ครับ
Stage of the game, it might be decisive.
โอ้โหลูกนี้ ผิดพลาดกันเองครับสำหรับผู้เล่นของเชลซีครับโอ้โหเป็นดราม่าท้ายเกมครับ
And just look at their supporters.
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick.
โอ้และ นี่ครับคูลูเซฟ กี้แล้ว
And from there, he never looked like missing.
โอ้ มีโฟฟาน่าอยู่ตรง นั้นแต่ว่าเข้าไม่ถึงลูกบอลครับ
That's a lovely goal.
กดด้วยซ้ายผ่านตัวของเกป้าเข้าไปครับ บอลไม่ได้ห่างตัวครับโอ้โหแต่เรียบร้อยครับ คูลูเซฟกี้พาขึ้นมา ลัดเลาะขึ้นมายังไง
Well, we are going to have a decent amount of stoppage time.
ให้ต่อมาที่
3 minutes to be exact.
มาเบีย ให้แฮร์รี่เคนโอ้โหแฮร์รี่เคนไม่เร็วแต่ว่ากระชากขึ้นมาลูกนี้แฮร์รี่เคนครึ่งสองจังหวะแฮร์รี่เคนกดซ้ายลูกนี้โอ้โหข้ามคานไปครับ แล้วเชลซีไม่สนใจครับลูกนี้
And there goes the final whistle.
โตมาดีโอ้ โหลิเจมแล้วก
The overall story is a happy one for Tottenham because they get the 3 points from this game.
็จบ การแข่งขันไปครับเช ลซี ออกมาแพ้ กับท็อตแนมฮอตส เปอร์ไป
What did you make of it?
Well, these fans were treated to another excellent display today, but this was special because they were up against a very good.
3-2 ครับ โอ้ โหเกม สุดมันอีกแล้วครับ สำหรับ เกมนี้ โอ้โหแล้วสำหรับเกมต่อไปครับเราจะเจอกับทางด้านของบอลมัดนะครับแมตช์นี้เจอกับบอลมัดผมจะขออนุญาตซิมแมตช์เลยละกันนะครับผม let's go โอเคครับโอ้ก็เอาชนะทางด้านบอลมัดไป3-1ครับได้ประตูจาก คนแรกเป็นโอบาเมยองครับเราโดนตามตีเสมอจากคุกนะครับ แล้วโอบาเมยองกดประตูที่2ให้กับเจ้าตัวครับในเกมนี้แล้วก็เป็นมิคไคโลมูดิตครับกดปิดท้ายกับเชลซีเอาชนะไป3-1ครับถือว่าโอเคครับสำหรับแมตช์นี้ครับและเกมต่อไปคือเกมสำคัญของเราครับที่จะเจอกับทางด้านแอตแลนติโกมาดริดครับและก็นี่ครับทางด้านของโอบาเมยังครับมีทางด้านของอาร์เซนอลนะที่ยื่นข้อเสนอมาในราวๆ 18.7 ล้านนะครับโอ้โหจะเอาโอบาเมยองกลับไปซะแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับเราก็เปิดโอกาสให้โอบาเมยองแล้วกันครับแต่เราขอไปเจรจาสักนิดนึงแล้วกันโกงราคาหน่อยละกัน ทางด้านอาร์เซนอลยื่นมา18ล้าน7แสนนะครับเดี๋ยวเราขอ สัก19ล้านแล้วกันนะครับผม9ล้าน5แสนแล้วกันนะครับผมขอเขาอีกสักหน่อยครับ ครับว่ายังไงครับอาร์เตต้าว่าไง โอเคครับโอ้โห19ล้าน5แสนครับก็ถือว่า โอเคครับในอายุ33ของอเมริกโอบาเมยองครับและนี่ครับเกมสำคัญของเชลซีครับลูกทีมของนาเธอร์วันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นแมตช์แรกครับรอบ8ทีมสุดท้ายที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดกันเลยแล้วกันนะครับผม Let's go
What a mouth-watering prospect this is.
นี่โอ้โหสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเราครับ
Two genuine heavyweights of European football, both with the potential to go all the way.
โอ้ตอนนี้ ถือว่าเป็นเกม สำคัญครับ
It's difficult to pick a winner here.
รอบ 8 ทีมสุดท้ายที่จะ
It's Atletico Madrid.
เจอกับทางด้านของ
They take on Chelsea, and we're live on EA.
แอตเลติโกมาดริดครับ
Hello, everyone. Great to be with you from Stamford Bridge.
เอาละครับวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับวันนี้เชลซี
I'm Derek Ray and delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me. And we've got quarter-final first leg action from the UEFA Champions League coming right up.
ทำการเปิดบ้าน รับการมาเยือนของแอตเล ติโกมาดริดครับอุ้ย สมอลลิง
It's Chelsea
เอาจริงแอตเลติโกมาดริด
against Atletico Madrid.
เอา แล้วค่ะเดินจับ
And this is how it looks for Chelsea.
ไม้จับมือครับแล้วนี่คือรายนาม11 ตัวจริง
Well, it's a 4-3-3 formation with a centre forward and two wingers.
ของ เชลซีลูกทีมของนาเตอร์ครับก็
So it's important that the midfield players give support to the striker whenever the ball goes wide.
ถือว่าวันนี้ ก็จัดชุด ใหญ่ไฟกระพริบที่จะ มาเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับ
They can't allow him to be isolated.
Is the starting lineup for Atletico.
และนี่ ครับทางด้านของ แอตเลติโกมาดริดนะก็มี
Well, the 4-4-2 system relies on good combinations all over the pitch.
ทางด้านของสมอล ลิงนะที่
The front two,
ย้ายมา ใหม่นะครับก็
the central midfield pairing, the full-back and winger, and of course the centre-backs.
มีโมราต้ากิต มันครับแดน นาครับ เกมการแข่งขัน
And they kick off this Champions League quarter-final first leg.
ครึ่งเวลาแรก เริ่มขึ้นครับ ไอ แอตเลติโกมาดริดจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ ออกไปที่เบนชีเวลพาขึ้น หมาอุ้ยเบนชีเวลโอ้โหโดนตัดไปได้ครับแล้วโดนสวนขึ้นมาลูกนี้บอลอยู่ที่โมราต้าโกดขวาลูกนี้โอ้ยจนสองเสา ยังไม่เข้า เกือบโดนครับ เด็ก เก่าเชลซีจะ
Well, I have to say, I thought that looked to be going in.
มาพังงาดแล้วโอ้โหเชลซีอะไรครับเนี่ยเล่นไม่ดีเลยครับเสียบอลให้กับโมราต้าโกดอีกแล้วลูกนี้โอ้โห
Misfortune.
แอตเลติ โกมาดุจริงๆครับแล้วดูลูกนี้ครับ
Well, he hit it with authority.
Well, here we can see it again.
โอ้โหโมราต้ายิงมาชน
Incredibly close, but the correct decision.
เสา หนึ่งครั้งแล้วก็
No goal.
กิ้งไปชนเสาสองอีกหนึ่งทีครับแล้วก็ยังไม่เข้าครับ แอมดี้โคเรอา ด่วนอยู่กับเบนชีเวลโอ้โหเบนชีเวลทำไว้ได้ดีครับวันนี้ แล้วออกไปให้กับเบนชีเวลมาทางด้านกาบซ้ายเบนชีเวลเห็นอยู่ข้างใน ปูลีสิทธิ์ไม่ถึงครับลูกนี้โอ้โห ออกไปที่ โควาซิชต่อมาที่เมาส์ออกมาที่เบนจีเวลออกมาให้กับมิไคโลมูดิดเห็นเมาส์มาช่องนี้แล้วไอเอ็นคุณกูลูกนี้โอ้โห ยังเข้ามือของโอบักครับ แล้วแทงมาให้กับโมราต้าก็เสร็จทางด้านของโฟฟาน่าครับ เอาแล้วให้มาที่เจมสวยครับลูกนี้ เอาที่ปูลิสิตให้เอนโซไม่ดีแล้วครับ แล้วอยู่ที่ คาราโก้ให้มาติดที่ลิเจมให้ไปที่ปูลิสิตอีกที ปูลิสิตหลอกล่อไป2จังหวะแล้วให้มาที่ลิเจมพาขึ้นมาที่เอนโซต่อให้กะ เอ็นคุณครูให้เหมาแล้วลูกนี้โอ้โหยิงเร็วครับ ขึ้นนำไปแล้วครับเชลซีครับ โอ้โหลูกนี้ครับสวนกลับมาครับโอ้การเข้าทำของเชลซีแล้วให้เหมือนจะย้อนหลังเอนโซครับแล้วแตะเร็วส่งให้เอ็นคุณครูแล้วโอ้เมสันเมาส์วิ่งเข้ามายิงเร็วเลยครับลูกนี้ แล้วก็เรียบร้อยครับ1-0ครับเชลซีขึ้นนำไปแล้วครับ แล้วบอลจะสวนกลับ ให้ยกออกไปทางด้านมิกไคโลมูดิดมาลูกนี้ยกมาที่เอ็นคุณครูล็อกมาหนึ่งจังหวะแล้วกดลูกนี้โอ้โห โอบักยังรับไว้ได้ครับ ไปที่เดปายอยู่ที่กิดมันโดนเตะล่วงไว้แล้วก็เสียฟาวล์ไปครับเชลซีโอ้
In a position of genuine menace.
แล้วถอดอีกหนึ่งครับถอดเป็นคาราสโก้ครับแล้วส่งยอเรนเต้นะ ก็คาราสโก้วันนี้ก็ไม่ผ่านลิเจมเลยครับสำหรับวันนี้ แล้วเป็นทางด้านของกิสมันครับยืนอยู่กับเลอมาครับ แล้วกิสมันหลอกเลอมา แปะมาลูกนี้กอเรียกดโอ้โหแล้ว เมาต่อออกมาที่คริสเตียนปูลิสิต ผาขึ้นมาปูลิสิตยกมาให้ที่เอ็นคุณครูไม่ถึงแล้วเหมาโขกลูกนี้โอ้โหบักยังปัดไว้ได้ครับ แล้วเชลซีมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับถอดเมสันเมาส์ ออกครับแล้วส่งโอบาเมยองลงมาครับฮาคิมซีเยกครับลงมาแทนคริสเตียนปูลิสิตครับบอลอยู่ที่กอเรียให้มาที่ โอ้โหแล้วแทงมาลูกนี้เมนฟิสเดอร์ปายขึ้นมาลูกนี้เปิดกลับเข้ามาโอ้โหฟูฟาน่ายังดักไว้ได้ครับ ออกไปที่โอบาเมยองแล้วต่อไปที่เอนโซต่อไปที่เอ็นคุณครูโอ้โหแล้วไม่ได้ครับติดอยู่ที่ ซีเยก โควาซิตออกมาที่มิไคโลมูดิดครึ่งหนึ่งแล้ว มิไคโลมูดิดปั่นลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ประตูครับโอบักไม่ยอมครับให้ไปที่มูดิดให้ไปที่เอ็นคุณครูออกมาให้ฮาคิมซีเยกครึ่งสองจังหวะแล้วปั่นซ้ายลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับ
Marcos Llorente.
ยอเรนเต้พาขึ้นมายอเรนเต้หลอกมาลูกนี้ยอเรนเต้ต่อมาที่กิดมันแล้วหลอกมาลูกนี้โอ้โห ยังรับไม่ได้เฉยเลยครับเกป้าแล้วไม่สนใจเลยครับบอลอยู่ที่มิคไคโลมูดิตต่อให้ไปที่ โอบาเมยองแทงมาให้คริสโตเฟอร์เอ็นคุณคูหลุดขึ้นมาลูกนี้ดีโอ้โหแล้วโอบาเมยองยิงอีกโอ้โห
Another goal from his
ยังไม่ได้ครับ เดเปา
Fashion something.
โอ้โหตรงมาช่องนี้อยู่ที่ยอเรนเต้ติดบล็อกของเตโก้แล้วจะได้สวนขึ้นมาที่เอ็นคุณคูเอ็นคุณคูเอ็นคุณคูพาขึ้นมาเอ็นคุณคูโอ้โหแล้วสไลด์อะไรครับเนี่ยเอ็นคุณคูพาขึ้นมาเอ็นคุณคูเอ็นคุณคูหลอกเอ็นคุณคู ยังไม่ได้ครับวันนี้โอบักเหนียวจริงๆครับ เหนียวโอ้เรียบร้อยครับเชลซี เปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไป1-0ครับโอ้โหเกมสุดมันจริงๆครับวันนี้นี่ฮะโอ้โหเกป้าก็สามารถเก็บ clean sheet ให้กับเชลซีในแมตช์ที่เจอกับแอตเลติโกมาดริดมาได้ครับก็แล้วเกมต่อไปนะครับเราจะเจอกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมและนี่ฮะโอบาเมยังครับก็ ย้ายไปอยู่กับทางด้านอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 19 ล้าน 5 แสนปอนด์นะครับผมก็แมตช์นี้ครับเราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนี่ผมรู้สึกว่าน่าจะอยู่ท้ายตารางนะครับนี่ฮะเซาท์แฮมป์ตัน มีอยู่15คะแนนครับก็น่าจะตกชั้นแบบไม่ต้องสืบอะครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะก็สำหรับเกมนี้ก็เกมต่อไปเราจะเจอกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับเราจะออกไปเยือนเนาะส่วนเกมนี้ผมจะขออนุญาตซิมแมตช์เลยแล้วกันนะครับผม let's go ก็โอเคครับก็เป็นทางด้านเชลซีนะเอาชนะไปได้2-1ครับโดยได้ประตูจากโอบาเมยองครับทั้ง2ลูกนะแล้วก็เป็นทางด้านของอดัมครับไล่มาเป็น1-2แต่ก็ไม่ทันในนาทีที่77นะครับก็โอบาเมยองก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองกับเชลซีอย่างดีที่สุดครับหลังจากที่เขาจะย้ายไปกับอาร์เซนอลนะครับผมเอาละครับก็สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมสำคัญนะครับก็จะดูกันว่าใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็แมตช์แรกเราเอาชนะมาได้1-0เนาะแล้ววันนี้เราจะออกไปเยือนทางด้านแอตเลติโกมาดริดครับที่ซิวิตัสเมโลโปลิตาโนนะครับผมโอ้โหชื่อยาวเหลือเกิน ก็เดี๋ยวเราไปลุยกับแอตเลติโกมาดริดกันเลยแล้วกันนะครับผม Let's go
Our camera lens trained on one man.
ก็ วันนี้ทางด้านเชลซีครับก็
Top marksman in the Champions League.
จะ มีปรับ
Can he add to his haul this evening?
เปลี่ยนตำแหน่งหน่อยครับแล้วก็ได้ทางด้านของ เอ็นโกโลกองเต้หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมแล้วนะครับสำหรับเชลซีครับ แต่ก็ถือว่าร่างกายก็ยังไม่ฟิตเต็มที่ครับวันนี้นะเทิดก็ยังไม่ส่งลงนะครับสำหรับ เอ็นโกโลกองเต้ครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยครับวันนี้เป็น เกมที่เราออกมาเยือนทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับผม นี่ฮะโอบักครับแมตช์ที่แล้วเหนียวเหลือเกินครับสำหรับ
Well, Derek, Chelsea have a slender lead from that.
โอบักครับ ก็วันนี้เท่า ที่ดูจาก
Well, it's great to see them playing with the front two, but for it to work, they need to have a good understanding.
11 คนแรกของ ทางด้านแอตเลติโก มาดริดนี้ก็ ไม่ได้เปลี่ยนจากแมตช์
They need to link up with each other and provide a different set of skills.
ที่เจอเราแมตช์ที่แล้วเลย นะครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดครับ
And this is how it looks for Chelsea.
ส่วนทางด้าน เชลซีก็มีปรับ เปลี่ยนประมาณ 2-3 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ
Kepa is the goalkeeper. Mateo Kovacic plays
วันนี้ก็ส่งคายฮาแวตลงมาครับ แล้วเป็นลาฮิมสเตอร์ลิงครับ ลงมายืนบัญชาที่กาบซ้ายครับมาดูเก้อยู่กาบขวาครับ เอาละครับเกมเริ่มขึ้นครับมาดูกันว่า 90 นาทีนี้จะเป็นทางด้านทีมไหนได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ โมลิน่าครับ โมลิน่าเล่นกะเดอเปา2คนแล้วหลุดมาที่กอเลอาโกดขวาลูกนี้โอ้เกพายังเซฟไว้ได้ครับมาดูเกพาขึ้นมาแล้วไม่มีใครครับข้างบนก็ให้มาที่ขายฮาเวต ขายฮาเวตแทงมาที่เจ้าหนูมาดูเอเกมาดูเอเกหลุดขึ้นมามาดูเอเก โอ้โหยิง กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาครับแต่ว่าเอ็นกุนกูไม่ถึงครับลูกนี้กิดมันให้ไปที่กอเลอากอเลอาหลุดขึ้นมากอเลอาเข้ากอเกโตกอเลอายิงลูกนี้โอ้โห ออกหลังไปครับเกมให้เอนโซต่อมาดีมาดูเอเก มาดูเอเกมีความเร็วมาดูเอเกให้เอ็นคูยิงแล้วเข้าคายฮาเวตเลี้ยวก็เรียบร้อยโอ้โห เชลซีเอาจนได้ครับลูกนี้
Well, here we can see it again.
นี่ฮะ มาดูเอเก
Normally I'm the first to point the finger at a goalkeeper, but I think it's a good initial save.
ตบมาแล้วเอ็นคุณครู ยิงเร็วครับแล้วบอลเด้ง มาเข้าเท้าของฮาเวตบอดีครับ
I'm not sure he could have done much more. Just a bit unfortunate, really, that it dropped to an opponent.
เรียบร้อยครับ1-0ครับสกอร์ห่างเป็น 2-0 แล้วครับตอนนี้ เบนชิเวลให้ต่อไปที่หลายหิมสเตอร์ลิง โยกขึ้นไปให้เอ็นคุณครูยิงลูกนี้โอ้โห
It is again, and just look how he creates this chance.
โอ้ดู ลูกนี้ครับสเตอร์ลิงพาขึ้นมา แล้ว
That is so inventive, and the ball is struck so cleanly, which shows just how good his technique is.
โอ้ไขว้มาให้กะ นี่ ฮะคริสโตเฟอร์ยิงมุมแคบเข้าไปครับ
That's a top-class.
โอ้โอบักไม่คิดว่าคริสโตเฟอร์จะยิงไวขนาดนี้ครับ เอาไม่อยู่ครับลูกนี้ ทุ่มกลับมาให้ที่กับเดเปา เลอมา โอ้กิดมัน บอลอยู่ที่เลอมากิดมันยิงลูกนี้โอ้โหก็ยังไม่ได้ครับ เกมออกมาที่ มาดูเก้ไอไปที่ขายฮาเวต ขายฮาเวตฮาเวต ฮาเวตถึงเข้าซ้ายแล้วโกดขวาลูกนี้โอ้โหยังติดโอบักครับ หลายหิมสเตอร์ลิงยกมาคายฮาเวตโกดโอ้โห โอบักยังเซฟไม่ได้ครับ เลนซานมาที่
Corner it is.
มาดูเอ็นกุนคูเอ็นกุนคูเอ็นกุนคู ปั่นขวาโอ้โหยกสามเหลี่ยม แล้วยังอยู่ที่มาดูเอเก้ให้มาที่ลิเจมลิเจมจะเข้ามาติดอยู่ที่สมอลลิงสมอลลิงจะสวนขึ้นมาก็จบ การแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปครับโอ้โห แล้วทุ่มกลับมา แล้วต่อมาให้กับทางด้านของกอเรียยกมาไหวลูกนี้โอ้โหเจมยังดักไว้ได้สวยครับ ให้ที่โนนี่มาดูเกะให้ไปที่ขายฮาแวดยกมาที่เอ็นคุณครูเอาบอลลงลูกนี้สวยแล้วยิงซ้าย โอ้โหเรือจะเชื่อครับ โอ้โหแล้วดูครับฮาแวดยกมาเอ็นคุณครูหลอกลูกนี้หลังเสียแล้วกดซ้ายโอ้ หมาแน่ครับเอ็นคุณกูโฟฟาน่าออกไปเบนชิเวลต่อมา อุ้ยแล้วโดนเดี๋ยวยังย้ายอยู่ที่สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงยกมาที่เอนโซโอ้โหไม่ถึงครับลูกนี้แล้วหวดสวนยังไม่ได้ครับคูวสิทธิ์ นี่ครับโฟฟาน่ายังดักไว้ได้ แล้วยกมาที่มาดูเอเกมาดูเอเกต่อมาเอ็นกุนคูให้ที่เอนโซ ยังไม่ได้ครับ และเชลซีนี่ฮะส่งเอ็นโกโลกองเต้ลงมาครับ ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยครับ เจมดักไว้ได้สวยมาดูเอเก้มาดูเอเก้มีความเร็วมาดูเอเก้ มาดูเอเก้ข้างในมีใครไหมมาดูเอเก้ยกไปให้เอ็นคุณครูยิงเร็วลูกนี้เอาอีกแล้วครับยังไม่ได้ครับ ยกมาแล้วโอ้โหแล้วอุ๊ยเจ็บอีกแล้วโอ้เอ็นกูโลกองเต้โอ้โห บอลมาที่มาดูเอเก้ มาดูเอเก้วันนี้โดดเด่นจริงๆครับแล้วต่อให้มาที่ลิเจม ลิเจมเห็นข้างในลิเจมยกมาโอ้โหเลยคายฮาเวตไปหน่อยครับ เดี๋ยวโอ้โหกองเต้เจ็บอีกแล้วครับโอ้เพิ่งลงไม้ครับกองเต้ ไปที่กองเต้ ต่อให้ที่ มิไคโลมูดิดยิงลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟที่โอบักครับ กองเต้ ยกออกไปไม่ถึง โอ้โหแล้วกองเต้ยังได้อยู่ออกไปโอ้โหกองเต้ครับวันนี้ ลงมาเจ็บแล้วโอ้โหกอเรียหลุดขึ้นมาครับลูกนี้โอ้ยิงโอ้ไล่มาแล้ว โอ้กองเต้เจ็บตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ไล่มาเป็น1-3ครับ
And there's certainly no doubt about
โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้เป็นกองเต้ยกไปติด2รอบเลยนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับลูกนี้โมดิตสวยครับลูกนี้โมดิตอู้จะไปต่อไม่ได้แล้วก็เรียบร้อยครับ เชลซีออกมาเอาชนะทางด้านแอตเลติโกมาดริดไปได้3-1ครับสกอร์รวม4-1นะครับโอ้โห แล้วสำหรับคู่อื่นๆครับ AC มิลานครับเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ต2-2ครับแต่สกอร์รวมเป็นทางด้านของ AC มิลานครับเอาชนะไป5-3นะครับแล้วก็แอตเลติโกมาดริดครับแพ้ให้กับเชลซี3-1ครับสกอร์รวม4-1ครับ และนี่ครับโอ้โห FC บาร์เซโลนาครับแพ้ให้ลิเวอร์พูลไป0-3เลยนะครับสกอร์รวม2-4ครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแพ้ให้กับ เรอัลมาดริดไป1-3ครับก็เป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับสกอร์รวมเอาชนะไปได้3-2นะครับก็เชลซีได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับผมและก็สำหรับอาการบาดเจ็บของเอ็นกูโลกองเต้ครับขออนุญาตเช็คหน่อยและทางด้านอาการบาดเจ็บของเอ็นกูโลกองเต้โอ้โหคือเพิ่งหายบาดเจ็บลงมากะว่านาเทิร์นให้ลงไปเล่นแบบยืดเส้นยืดสายสักหน่อยครับแต่เจ็บปี5วันครับสำหรับกองเต้ของเราตอนนี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเด้อเราเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมวันนี้ก็ สวัสดีครับ